สวัสดีครับ พบกับดรตั้มนะครับ เต็นท์กลางนาขวัญใจมหาชนคนจนทั่วประเทศ วันนี้นะครับพี่ตั้มจะมาพาชมอาณาจักรนะครับ เต็นท์รถกลางนานะครับที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับ เราเริ่มต้นจากรถ1คันนะครับ ถ้าไม่ดีจริงนะครับ ไม่กล้าอยู่กลางนานะครับ ปัจจุบันเราขายรถเดือนละเป็นร้อยคันนะครับ วันนี้เราไปชมเต็นท์กลางนาด้วยกันครับ และท่านที่สนใจอยากได้รถมือสองไว้ใช้นะครับ ฝากเบอร์ใต้คลิปนี้เลยครับ เต็นท์กลางนานะครับ ดูแลลูกค้าด้วยความรัก ลูกค้าสุขเราสุขเราจึงขาย ลูกค้าทุกข์เราสุขเราไม่ขายแน่นอน ดังนั้น ทุกท่านที่อยากมีรถฝากเบอร์ใต้คลิปนี้ด่วนเลยครับ ฝากเบอร์ใต้คลิปนี้ด่วนเลยครับ